LT Vision Lao-Thai News.
สบายดี พบกับผมแจ็คกี้ LT Vision เก็บค่าทางด่วนวันแรก ประชาชนยังงงเกี่ยวกับค่าเข้าทางด่วน ครับก็มีข่าวสารจากออนไลน์ตอนนี้นะครับ ได้แชร์ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บค่าผ่านทางด่วนในวันแรกนะครับ 112,000 กีบ ซึ่งค่าเข้าทางด่วนไม่ตรงกับก่อนที่เป็นข่าวหน้านี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ทางด่วนนครหลวงเวียงจันทน์วังเวียง เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 ธันวาที่ผ่านมา และมีการให้ใช้ฟรีระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 ธันวาที่ผ่านมานะครับ เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 45 ปี ในวันชาติลาวนะครับ และหลังจากที่ได้เปิดใช้แล้วเนี่ย ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งเกิดจากสัตว์เลี้ยง หรือว่ารถที่ผิดประเภท ก็ยังวนเวียนเข้ามาอยู่ในทางด่วนนะครับ ดังที่ได้แจ้งข่าวไปแล้ว ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยอยู่นะครับ ว่าขอให้ทางภาครัฐช่วยออกมาตรการเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการขับขี่ และล่าสุดครับ หลังจากที่ได้เริ่มเก็บเงินตามกำหนดในแต่ละด่านแล้วครับ ปรากฏว่ามีผู้คนที่เข้าไปใช้บริการเข้าทางด่วนนะครับ จำนวนมากยังคงสับสนเกี่ยวกับเรื่องของการชำระเงินนะครับ ว่าเอ๊ะในการพิจารณารถแต่ละประเภทในแต่ละคันเข้าไปเนี่ยเขาพิจารณากันยังไงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับยังไม่มีความชัดเจนครับว่าเก็บรถยนต์แต่ละประเภทแบบไหนเท่าไหร่นะครับ จึงสร้างความประหลาดใจให้กับผู้บริโภค ดังนั้นเนี่ยผู้บริโภคต่างๆ คนขับรถต่างๆ จึงเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องครับ ช่วยแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนนะครับ ว่าจะมีมาตรการและก็มาตรฐานยังไงในการเก็บค่าทางด่วนนะครับ แล้วพบกันคราวหน้ากับ LT Vision ถามข่าวลาวไทย
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย.